สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ อีกคันนะฮะ hyundai h1 ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้า H1 นะครับ 11,000 พร้อมติดตั้งนะครับ ระบบก็กรดูดบนนะครับ เปลี่ยนกรเปลี่ยนโช้คสวิตช์ตรงรุ่นนะครับ สวิตช์หน้าสวิตช์หลังรีโมทคอนโทรลโดมคอนโทรลได้นะครับตัวนี้นะครับผมคันนี้เป็นคันที่ประมาณเป็นร้อยแล้วนะฮะที่ร้านเราเชี่ยวชาญนะครับสำหรับบันไดสำหรับฝาท้ายไฟฟ้านะครับ H1 นะครับ ติดได้ตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผม ติดได้ตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ อันนี้งานวันเสาร์นะครับ แน่นมากนะครับที่ร้าน ฝาท้ายไฟฟ้าเบาะ VIP นะครับ H1 นะครับเราเชี่ยวชาญนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าตรงรุ่นมีให้หมดนะครับ โอเคนะครับ จากร้าน Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามงานติดตั้งได้นะครับผม มีราคาปลีกส่งนะครับตัวนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับ